สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พามาหาเห็ดป่ายูคาครับ มื้อนี้ก็ มาเบิ่งป่ายูคาตามเคยครับ นี่ครับ ป่ายูคาครับผม เห็ดก็ออกดีครับพอได้เก็บอยู่ครับ กินได้ครับเห็ดป่ายูคาครับผม กินหลายรอบแล้วครับ ไปครับเข้าไปหากันเลยครับอันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ นี่ครับป่ายูคาทั้งนั้นเลยครับ ใบมันล้นหลายครับเกิดเห็ดครับบัดนี้ ครับผม ไปหากันเลยนะครับเนาะ ไปครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศป่าเห็ดครับ นี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับ เห็ดครับ เห็ดหน้ามุมนะครับเนาะนี่ครับ สองดอกครับ อู้นี่ครับออกเลยครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ อู้ อู้พี่ครับพี่ อู้หลายแห้งหลายแห้ง โอ้พูดครับ นี่ครับแมนมัดเลยครับนี่ ป๊าด อาราเบ้เลยครับพุ่น เกิดค่ะเกิดแน่ครับ ครับ จัดไปครับ บึงขามันครับ ครับ ไปเฮา จัดไป ผมเห็ดครับ อ๋อนี่ดอกใหญ่ครับ พูดครับ อ่อนซ้อนดิเห็ดครับพูดอ่ะ โอ้ยพูดครับ ดอกบักใหญ่ๆครับป๊าด นี่ครับมึงขามันดูครับ ป๊าดโถ อ่อนซ้อนดีครับนี่ครับ เกิดที่ทีเลยครับ นี่ครับ ป๊าดนี่ครับเห็ดเผิงครับเจอแล้วครับโอ้ยตามหามานานครับ โอ้นี่ครับ เห็ดเผิงหลังดำครับ เห็ดเผิงเหลืองหลังดำนะครับเนาะ หามาตั้งแต่โดนครับนี่ครับ สุดยอดครับ เอาไปแกงนะครับห้อง นี่ครับนี่ก็อีกดอกหนึงครับ มึงนะครับพูดอ่ะ ป๊อดขาเห็ดไหม เบิ่งอันนี้ครับมันส่นดินออกมาครับ หักไปเปียงหนึง นี่ครับ พูดอ่ะเบิ่งเงามันด้วยครับ เออผมว่ามันกินได้เลยครับเห็ดนั่นนี่ นี่ครับ เห็นไหม ป๊อด โอ้ สะอ่อนครับ เอา เดี๋ยวลองไปแกงอยู่ครับ ไปกันต่อครับ ทางหน้าหมดแล้วครับเฮาไป เห็ดหน้ามุมครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ดอกบางอย่างใหญ่เลยครับ จัดไปครับหนึ่งหมายครับผม โอ้ น้อง เห็ดละโงกครับออกเป็นหมู่เลยครับนี่ครับ นี่ครับ แมนเมิดเลยครับ นี่ครับ โอ้หอยอันแมงเอียงเอามากินมั้งครับนี่นี่ โอ้ จัดไปครับ สี่ดอกครับตรงนี้ ป๊อดพี่น้อง เห็ดหนามุมหนาเมาไหมครับออกคักออกแน่ครับพุ่นล่ะ ป๊อด บ่เคยพอเคยเห็น ออกคักออกแน่ถึงพุ่นล่ะ แม่นหมดเด้ครับพ่อ โอ้ หลายคักหลายแน่ เบิ่งดอกใหญ่มันครับเปีย โอ้โอ้โอ้ โอ้ป่ะ ดอกใหญ่มันครับ ป๊อด นี่ครับดอกใหญ่เลยครับ คุณครับขามัน ป๊อด ดอกบักอาราเบเลยครับ ครับ หน้ามุมครับ มุมนะครับ โอ้หลายคักหลายแน่ ไปกันต่อครับเฮา อุ้ย พี่น้องกูด่ะเฮ็ดไหม ป๊าด ดอกจุ่มๆดอกจีมันครับเนี่ยครับ โอ้ยงาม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 เห็ดหน้ามุมหน้าเมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ดอกงามๆเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับโอ้ ออกเป็นปลาเลยครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับวันนี้ออกสองดอกซ้อนเลยครับ จัดไปครับ นี่ครับเห็ดเผิงเจออีกดอกนึงครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเบิ้งครับใกล้ๆเลยครับ ผุนครับ ดอกบักใหญ่ๆครับปาดโถ เดี๋ยวกีมก่อนนะครับเนาะ หาไม้กีมก่อนครับ ขามันอยู่เสเนาะ นี่ครับ นี่ครับเห็ดเผิงครับ สุดยอดครับ อี กับบรรยากาศป่าเห็ดนะครับเนาะนี่ครับ ป่ายูคาครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ กับโบฮกดอกครับ นี่ครับมันก็เป็นห้างๆสินะครับเนาะ แต่ว่าเห็ดนี่ออกคักครับโอ้โหออกหลายคักหลายแน่ครับผม นี่เป็นบรรยากาศป่าเห็ดนะครับเนาะรอบครับ กะมื้อนี้กะบ่เอาหลายนะครับเนาะ พอได้แกงครับ นี่ครับเบิ่งเห็ดเฮาครับนี่ครับได้ดอกบักใหญ่ครับ เห็ดหน้ามุมเห็ด อันเพิงครับ เห็ดเพิงเหลืองหลังดำนะครับเนาะเห็ด แล้วก็เห็ดไอ เห็ดละโงกครับ ครับจังใดก็ฝากติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับนะครับผมสวัสดีครับ